เอนทองว่าไง ค้นตอนจบดราม่าสะเทือนจอฉากนี้ไม่เหมาะสมอย่างแรงดราม่าตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนอวสานไปเลยสำหรับละครเรื่องค้นทางช่อง3ของผู้จัดมากฝีมือเอน ทองประสมโดยล่าสุดในโลกโซเชียลชาวเน็ตต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าละครเป็นเรท 13 บวก แต่ทำไมถึงมีฉากฆ่ากันแบบโจ่งแจ้งมีตัวละครตายถึง3คน 3 ครั้งมีการฆาตกรรมอำพรางทำไมผู้เขียนและผู้กำกับไม่คำนึงถึงเรื่องนี้เพราะเป็นประเด็นเรื่องความรุนแรงที่ไม่ควรนำเสนอ หรือถ้าจะนำเสนอทำไมต้องเป็นเรท 13 บวกนอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตคนอื่นๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิ เป็นละครที่เสียสุขภาพจิตมากกกกอย่าทำละครแนวนี้อีก ไม่ได้ให้ประโยชน์กับคนดูเท่าไหร่เลยตีกันทั้งเรื่องใช้แต่เท้าถีบเหยียบปรางเก่งอยู่คนเดียวทั้งเรื่องแพรร้องทั้งเรื่อง จนจบพระเอกไม่มีบทบาทอะไรเลยละครแย่แห่งปี เรื่องนี้แย่ตั้งแต่ฉากปิดไฟรุมตบเหยื่อแล้วค่ะ ดูแล้วเส้นเลือดในหัวจะแตกดูแล้วไม่บันเทิงไม่ให้ความสุขผู้ชมถ้าสร้างเพื่อสนองนีดนี่ก็ไม่ไหว หรือมีคติสอนใจดีใจดีอีกไหมที่พอจะหยิบยกมานำเสนอ ทำไมละครไทยชอบทำแต่บทค้นอาฆาตไม่ก็เหย่งคู่หรือเนวคุณใสกันนะดูแล้วไม่จรรโลงใจ เนื้อหาหลายๆเรื่องคือเกินความเป็นจริงมาก